สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่ในงานเปิดตัว Mitsubishi Xpander Cross รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ โดยรถยนต์รุ่นนี้ได้รับการ Minor Change Upgrade ในส่วนของอุปกรณ์และก็หน้าตาเข้ามาใหม่ทั้งหมด เดี๋ยวผมจะเล่าให้กับทุกท่านทราบนะครับว่า Mitsubishi Xpander Cross รุ่นใหม่นะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มีฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรใหม่ๆนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้บ้างครับ สำหรับราคาของ Mitsubishi Xpander Cross นะครับปรับราคาเพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ดพัน บาท ถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วนะครับ แล้วก็มีสีใหม่ให้เลือก สอง สี เป็นการตกแต่งแบบ two-tone ถ้าเป็นสี two-tone นะครับ สีขาวหลังคาดำแล้วก็เขียวหลังคาดำที่เป็นสีใหม่ทั้งหมดนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมา สองหมื่น บาท แต่ว่าถ้าเป็นตัวรถสีปกตินะครับ ก็จะตั้งราคาเหมือนเดิมไม่ได้ปรับ หรือว่าเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทครับ มาดูรายละเอียดอื่นๆกันครับนี่ครับ จุดที่เด่นๆเลยก็คือนะครับหน้าตามีการอัปเกรดเข้ามาใหม่ โดยเฉพาะ ไฟด้านหน้าเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ สามดวง ดูหรูหราดูทันสมัยมากๆ ถ้าเทียบหรือว่าดูจากโฉมที่แล้วไฟด้านหน้าก็จะเป็นแบบ multi-reflector ครับ รุ่นนี้ก็ดูสปอร์ต ดูแพงขึ้นมามาก เรียกว่าเพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ดพัน บาท แต่ว่าได้คุ้มเลยทีเดียวครับสำหรับรายละเอียดของการตกแต่งนะครับ เช่นเดียวกับกระจังด้านหน้าก็จะเป็นกระจังสีดำมันเช่นกันนะครับ กระจังก็จะดูสปอร์ตมากขึ้น เพิ่มความสปอร์ตเข้ามามากขึ้นครับ ด้านท้ายก็นะครับเพิ่มในส่วนของการตกแต่งแบบ two-tone เข้ามาสำหรับรถรุ่นนี้นะครับก็คือเพิ่มราคาเข้ามา สองหมื่น บาท มีการตกแต่งตั้งแต่เสาอากาศแบบครีบฉลามแล้วก็นะครับสปอยเลอร์การตกแต่งก็จะเป็นสีดำมันนะครับที่ตกแต่งเข้ามานะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่า roof rack หรือว่าราวหลังคานะครับของเดิมเป็นสีเทา แต่ว่าของใหม่เป็นสีดำมันทั้งหมดครับถ้าเทียบกับโฉมที่แล้วนะครับเฉพาะหลังคาเท่านั้นจะเป็นสีดำมัน แต่ว่ารุ่นใหม่ก็จะนะครับเริ่มตั้งแต่เสา A เสา B เสา C เป็นสีดำมันทั้งหมดครับ แล้วก็ถ้าลงมาดูด้านล่างล้อก็จะเป็นล้อลายใหม่ เป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมกับยางขนาด สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับ ก็เรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนลวดลายล้อใหม่เช่นกัน ส่วน ground clearance นั้นนะครับ ตอนนี้นะครับที่ให้มาตามสเปค สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเทียบแล้วนะครับก็เรียกว่า ground clearance เตี้ยลงกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ ของเดิม สองร้อยยี่สิบห้า เป็นเพราะว่าการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวเกียร์ใหม่ เกียร์เป็นแบบ ซี วี ที นะครับ เกียร์ชุดนี้ก็จะทำให้ ground clearance เตี้ยลงมาเล็กน้อย แต่ว่าถ้าเทียบดูแล้วก็เรียกว่าแทบจะไม่แตกต่างครับ ห้า มิลลิเมตรเล็กน้อยมากครับ ส่วนอื่นๆนะครับนี่ครับอย่างเช่นกระจกมองข้างที่ตกแต่งเข้ามาก็จะเป็นสีดำมันปรับพับเก็บควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็มีกล้องนะครับเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ตกแต่งเข้ามาหรือว่าติดตั้งเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ครับ รายละเอียดภายในห้องโดยสารมีอะไรบ้าง สิ่งที่ดูแตกต่างกันชัดเจนก็คือชุดตกแต่งนะครับที่เป็นวัสดุหุ้มด้วยหนังเป็นหนังสีน้ำเงินเข้ามานะครับจะเห็นได้ว่าเป็นการตกแต่งแบบ two-tone นะครับสีดำสีน้ำเงินเข้ามาแล้วก็มีแถบสีบรอนซ์ครับนะฮะก็จะเป็นรายละเอียดการตกแต่งภายใน ส่วนพวงมาลัยก็ดีไซน์ใหม่เช่นกันพวงมาลัยก็เหมือนกับยกเอาในปาเจโร่สปอร์ตเข้ามานะครับเช่นเดียวกับมาตรวัดเรือนใหม่ ถ้าเราดูรายละเอียดของมาตรวัดเรือนใหม่ก็จะเป็นจอขนาด แปด นิ้วนะครับเป็นหน้าจอสี ที เอฟ ที นะครับก็จะแสดงข้อมูลการทำงานเอาไว้ทุกอย่าง ก็ถือว่าสดใหม่ถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วก็มีความแตกต่างกันโดยเฉพาะหน้าจอนั่นเองครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับก็จะมีระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ติดตั้งเข้ามานะครับส่วนรายละเอียดของคันเกียร์นะครับคันเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับเกียร์ชุดนี้ชุดใหม่เช่นกัน ก็เรียกได้ว่าปรับโฉมมาตั้งแต่ Xpander นะครับมีการปรับเปลี่ยนจากเกียร์อัตโนมัติ Torque Converter สี่ จังหวะเป็นแบบ ซี วี ที ทั้งหมดแล้วครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับ Auto Brake Hold นะครับเบรกมือไฟฟ้าติดตั้งมาด้วยครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดความทันสมัย แล้วก็จุดที่เปลี่ยนเข้ามาอีกอย่างก็คือมีช่องเสียบชาร์จไฟแบบ Power Outlet สิบสอง โวลต์ ช่องเสียบชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี Type C ตรงนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงได้ด้วยนะครับตรงนี้สามารถ sync เข้าไปได้เลยของเดิมก็จะเป็นการเสียบจากข้างบนลงมา แต่ว่าของใหม่นะครับเสียบจากด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยครับนอกจากนี้นะครับ Wireless Charger ถามว่าทำไมยังไม่มีนะครับต่างประเทศมีแล้ว แต่ว่าจริง ๆแล้วนะครับติดตั้งมาเป็น Accessory เพิ่มเงินอีกไม่กี่ตังค์นะครับแต่ว่าถ้าแนะนำลองต่อรองกับเซลล์ดูนะครับน่าจะแถมให้นะครับตรงนี้นะครับเป็นอุปกรณ์หรือว่าเป็น Accessory เล็กๆ น้อยๆซึ่ง Mitsubishi ก็มีเอาไว้รองรับเช่นกันครับ มีการปรับแบบ manual ทั้งหมดทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายทุกที่นั่งครับแอร์นะครับเป็นแอร์แบบหน้าจอแบบดิจิตอลก็มีดีไซน์ที่ทันสมัยมีระบบ หรือว่ามีโหมด Max Cool เข้ามาก็ให้ความเย็นเร็วเย็นทั่วถึงทั้งคันครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแอร์นะครับเป็นแบบแยกส่วน สอง ตอนทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ตรงนี้หายห่วงในเรื่องของความเย็นครับเพราะว่ามีแอร์ทุกที่นั่งแอร์สองตอนนะครับทำให้ความเย็นภายในโดยสารเย็นรวดเร็วแล้วก็เย็นทั่วถึงครับ ด้านเครื่องเสียงก็เช่นกันนะครับ เครื่องเสียงก็จะมีการพัฒนาใหม่ แม้ว่าดีไซน์จะดูคล้ายเดิมนะครับ แต่ว่ารายละเอียดของเครื่องเสียงชุดนี้เป็นการพัฒนาเข้ามาใหม่ทั้งหมด สามารถรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto รวมถึงนะครับกล้องมองหลังก็ยังมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ ซึ่งจะแสดงภาพรอบทิศทางครับ นอกจากนี้นะครับ เครื่องเสียงชุดนี้นะครับยังสามารถรองรับการเชื่อมต่อในรูปแบบต่างๆ ได้ ของเดิมนะครับการเชื่อมต่อผ่านสายนะครับ ก็จะถูกติดตั้งเอาไว้บริเวณเครื่องเสียง แต่ว่ารุ่นใหม่นะครับก็จะย้ายเอาไว้บริเวณใกล้ๆกับคอนโซลเกียร์ด้านล่างครับ เรียกว่ามีการเชื่อมต่อที่สะดวกสบาย และก็ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นครับ สำหรับเบาะนั่งแถวที่สองนั้นนะครับ เป็นเบาะที่สามารถปรับพับได้แบบ สี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ปรับพับราบเรียบตรงกลางนะครับ ในส่วนของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นสามารถปรับลงมาเป็นที่เท้าแขน แล้วก็สามารถเป็นช่องวางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้ถึง สอง ตำแหน่ง นอกจากนี้นะครับ เบาะนั่งแถวที่สาม ยังสามารถปรับพับแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็ปรับพับรวมให้ราบเรียบได้ด้วยครับ เพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระได้อีกมากเช่นกันครับ รวมถึงนะครับบริเวณคอนโซลกลางนะครับ ด้านหลังนะครับ ที่นั่งแถวที่สองก็จะมีช่องเสียบชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C มาด้วยเช่นกันครับ รายละเอียดของขุมกำลังก็เรียกได้ว่าเหมือนกับใน Xpander ทุกอย่างนะครับ มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดของชุดเกียร์เข้ามาใหม่ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ยังใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมอยู่ เป็นเครื่องยนต์รหัส สี่ เอ เก้าหนึ่ง นะครับ มาพร้อมกับระบบวาล์วแปรผันไมเวก ซึ่งเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็จะให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที ก็ยังมีแรงบิดสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติ ซี วี ที ครับ สำหรับห้องโดยสารนะครับที่คุยว่าเงียบลงกว่าเดิมนะครับ ต้องรอการขับการพิสูจน์กันไปทดสอบอีกทีว่าห้องโดยสารจะเงียบลงอย่างที่ Mitsubishi คุยไว้หรือเปล่านะครับ ว่ามีการ damp รายละเอียดของห้องโดยสาร มีการ damp ติดตั้งวัสดุซับเสียงรอบคันนะครับทำให้ห้องโดยสารเงียบมากขึ้นครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากที่ผมนำไปทดสอบแล้วติดตั้งเครื่องมือวัดเสียงแล้วนะครับ ระบบหรือว่าระดับเสียงภายในโดยสารจะเงียบลงกว่าเดิมหรือเปล่าครับ ครับก็คงจะได้เห็นรายละเอียดของ Mitsubishi Xpander Cross รุ่นใหม่แล้วนะครับ ว่ามีอะไรที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ผมก็ได้เล่ารายละเอียดไปอย่างครบถ้วนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ